สวัสดีครับตอนนี้เรารายงานจาก Abashiri นะครับ Abashiri หน้าสถานี JR Abashiri นะครับ ตอนนี้พายุหิมะถล่มเมือง Abashiri อยู่นะครับ เครื่องบินรถไฟทุกอย่าง หยุด ให้บริการนะฮะดูบรรยากาศนะครับนี่เราอยู่ที่หน้าโรงแรม รูทอิน Abashiri นะฮะ ทาง แก๊งเราก็ติดอยู่ในโรงแรมนะครับไปไหนไม่ได้ ลมแรง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องร้านค้าปิดหมดนะฮะ พายุหิมะถล่มรุนแรงฮะ ก็กำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปเรือออโรราหรือเปล่า ตอนนี้ยืนยังแทบปลิวเลยนะครับเดี๋ยว จบการรายงานกันนะครับ สวัสดีครับรายงานช่วงที่2นะครับ รายงานจาก Tesco Lotus Abashiri นะฮะ หรือว่าออปป้าออปโปอะไรสักอย่างนึงนะพายุหิมะถล่มหนักนะครับดู ความเร็วลมตอนนี้ขึ้นไปที่ 65-70 แล้วนะฮะ เราต้องทำการเปลี่ยนรองเท้าใหม่เป็นดันลอปนะครับ ว่า ไม่ไหวนะครับ คุณโบเป็นไงบ้างครับ
หนาวมาก
โอ้ย
หนาวมากหิมะเข้าตา
ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
ต้องหนีเข้าแล้ว
<coughs> ครับ ขอตัวหนีครับไปหลบข้างในกันนะฮะ บิ๊กเข็นไหวเปล่าติดลมไหมฮะ โอ้ไม่ไหวนะฮะกล้องฟาดเช็ดก่อนเช็ดกล้องก่อนนะฮะ
นะครับวางถ่ายรูปหน่อยครับ โชว์แคนนอน
โอ้แคนนอนเนี้ยกันน้ำนะฮะดู โอ้ย เดี๋ยว ขอตัวนะครับไม่ไหวนะฮะ โอ้ย สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ นี่นะฮะ เราได้ออกจากเมืองนี้แล้วนะฮะ ดีใจที่สุดในโลกเลยฮะ โอ้
โอ้ไม่เคยนั่งเลยเนี่ย
ดีใจมากเลย
เคยพักเนี่ย
ที่นี่แล้วนะครับหลังจากติดมา3 วันดีใจมากเลย ตอนแรกได้ ที่ยวบิน2 ทุ่มนะฮะ ground เปลี่ยนมาเป็น 10 โมงให้นะ 10 โมงครึ่ง เรากำลังจะ take off แล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่สนามบิน มาบายมัตสึ airport นะฮะ มานะฮะ take off แล้วนะฮะ เครื่องยนต์ turbocharger นะฮะ ไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย ขึ้นนุ่มๆนะครับ ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับกำลังจะ ทะลุเมฆขึ้นไปข้างบนนะฮะ